เอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Minecraft part ที่เท่าไหร่ละ part ที่สิบเอ็ดแล้วนะฮะ ซึ่งผมก็ได้นั่งทำเอ่อ สวนไดโนเสาร์ กับเอ่อให้ไอ้พวกเคียเนี่ย แม่งทำจนจน <laughs> จนเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห นั่งทำตั้งนานนะฮะ ก็แล้วก็ทำฟาร์มอ้อยมาสักพักเดียว ทำฟาร์มอ้อยขึ้นมาเพิ่มนิดนึง เออ โอเค มา part นี้เราเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เพราะผมสร้างไว้แล้ว เพราะถ้าเรามาสร้างตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ย มันจะเสียเวลา แล้วเราก็ร่วงลงมา แก๊ก เอ้า อ๋อ ตกใจนึกว่าไอ้พวกนี้ไปไหนหมด ไป เราไปดูด้านบนกันครับ โอ้ มีฟอสซิลด้วยว่ะ ไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปได้ไปดูด้านบนดีกว่าฮะ ก็จะประมาณนี้ เออ ผมจะเอาไดโนเสาร์กินพืชมาปล่อยในนี้ฮะ แล้วก็ต้อง เออ นี่ ผมได้มาแล้ว โอ้โห เป็นตัวที่ผมชื่นชอบซะเหลือเกิน ไป กิน กินพวกมึงอะ กิน อะ กิน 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 โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่มากอะ กิน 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 โอเค กิน กิน โอเค แล้วก็เราต้องการเพาะพันธุ์ เอ่อ สามเขาของเรานะฮะ อ๋อ ไออันนี้เอาใส่ได้ปะวะ ไม่ได้อะ อันนี้ <laughs> กูจะเอาใส่ โอ้โห เอ่อ ต้องเอาข้าวสินะ ข้าวจะหมดแล้วอะ ข้าวไปไหนหมดวะ เออ เออ เดี๋ยวข้าวไปไหนหมดวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องไปตามหาข้าวครับ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องไปตามหาข้าวแป๊บนึง เอ่อ อันนี้ตักเข้าไป โอเค ข้าวไหนวะ นี่หีบนี่ปะ อ๋อ นี่ไง มีข้าวฟอสซิลนะฮะ ที่ได้มา แล้วก็มีเพชร นี่ผมได้มา เพิ่งได้มาสดๆ เอ้า ข้าวหมดเหรอ เอ้า ข้าวเหลือแค่นี้เหรอ อ้าว เอ้า ข้าวหมดไวจังวะ โคตรเหลือเลยวะเนี่ย โอเค อันนี้ก็เอาไป เอาไปล้างก่อนแล้วกัน เก็บ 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 อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้อง อันนี้ตัวอะไรอะ ตัวอะไรไม่รู้ เก็บไว้ก่อน เอ่อ เอ่อ ไอ้นั่นอยู่ไหนอะ เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ที่ตัดขนแกะ ตัดขนแกะ อ๋อ ตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะมาตัดขนแกะก่อน เพราะว่าเราจะเอาขนแกะมาทำฟาร์ม ไอ้อะไรนะ ฟาร์มนี้เสร็จเนี่ย ฟาร์มแครอท อ่า ตัดก่อน ตัดก่อน วิ่งตัดก่อน ตัดแล้วค่อยเก็บ โอ้ยเชียกระตุก ตัดแล้วค่อยเก็บทีหลังก็ได้ ตัดก่อน แหม ตัดครับ นั่งตัดกันเลย เออ บินตัด บินตัดขนแกะก่อน โอ้เชี่ยมึง ไม่อยู่ใกล้ๆกันเข้าไว้วะ ตัวนี้ตัด ตัด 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 ดีนะเล่นคนเดียวมันไม่มีรี รีขยะนี่แม่งโอ้อะไรที่น่าเกลียดมาก โอเคบินเก็บเลยครับตอนนี้ เราได้มาสี่สิบอันแล้วอันนี้ก็ตักมา เก็บมาเก็บมาให้หมดเก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บมาสี่ ได้เกี่ยวแล้ววะ โอเคเดี๋ยวแกะเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ฟาร์มเอ่อฟักทองนะฮะก็ตอนนี้ ออกผลเยอะมากโอเค เดี๋ยววะ ขวานขวาน ขวานอยู่ไหนอะ ขวานจ๋า ขวาน อ๋ออ๋อเดี๋ยว ขวานไม่อยู่กับตัว ขวานไม่อยู่ในตัวกูกูไป ไปตามหาขวานไอ้ไฟ แม่งขวานไม่อยู่ในตัวแท้ๆไม่ตามหาขวานอยู่ได้ โอเคซึ่ง part นี้เดี๋ยวเราจะเอาไดโนเสาร์สามเขานะฮะเข้าไปอยู่ในกรงแล้วก็จะผสมพันธุ์ไม่ใช่ผสมพันธุ์ดิ จะเอาหลายๆตัวเข้าไปอยู่ในนี้ก่อนนะฮะเราต้องการ เพาะพันธุ์หลายตัวเลยอ่าได้มาแล้วสามเขา เอ่ออะไรอีกมีคนบอกให้ทำคอยาวเหรอ คอยาวยังไม่มีเลยอ่ะ อ๋อคอยาวยังไม่มีครับเอาเป็นตัวอื่นก่อนแล้วกันเนาะ อ๋อนี่ไงคอยาวมีแต่ว่าเราไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์มีละ โอ้ได้แต่ไดโนเสาร์แบบนี้จัง ไดโนเสาร์กากๆได้หลายตัวกันไปละ อันนี้อะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยได้เต่ามันเหมือนเต่าอ่ะมันตัวอะไรวะ <laughs> มันเหมือนเต่ามันตัวอะไรวะ raptor อีกแล้วโอ้โหได้แต่ raptor วะ ตัวอื่นบ้างดิช้างช้าง มีอะไรอีก มีปลา งั้นเราเอาช้างก่อนดีกว่าเนาะ ช้างนี่เราต้องไปฉีดใส่กับวัวนะฮะหรืออะไรสักอย่าง มีน้องบอกพี่เอาเชือกรัดไดโนเสาร์แล้วเดินให้มันเป็นให้มันไปตบซอมบี้ <laughs> มันทำได้เอ้ยอ้าวเชี่ยเนื้อกู โอ้ย ทำได้เหรอ มันเอาเสื้อมันมันมันเอาเชือกรัดคอไดโนเสาร์ทำได้เหรอวะ ไหนดูหน่อย เดี๋ยวเราเราต้องดูครับเราต้องดู กูนี่ดูเลย ไหนวะ เอ้าได้จริงด้วย เอ้าได้ เฮ้ยได้อ่ะเฮ้ยเท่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  อ๋อ โอเคอันนี้คือที่อยู่ใหม่นะฮะ โอเค ตอนนี้เรามีฟาร์มเอ่อไก่เล็กๆแล้ว เออเรามีฟาร์มไก่นิดนึงนิดนึง เดี๋ยวเราจะทำเอ่อเป็นฟาร์มไก่ดีๆบ้างเพราะว่าตอนนี้เราขาดแคลนเอ่อ อะไรวะเหล็กโอเคเราขาดแคลนเหล็กนะฮะเราก็ต้อง เอ่อเจอซอมบี้ <laughs> เราเราก็ต้องเจอซอมบี้ไอ้เจาะเจาะอืม โอเค เดี๋ยวผมจะให้พวกนี้มันไปขุดที่อื่นบ้าง ที่นี่แม่งไม่สวยละ ไอ้อะไรแล้ว ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้อะไรแล้ว โอเค ผมจะให้พวกตัวเล็กๆนี้มาขุดตรงนี้บ้างครับ ตรงนั้นแม่งเละไปหมดแล้ว โอเค ตรงนี้ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ โอเค แล้วพวกมันก็จะมาขุดนะฮะ ตอนนี้มันก็น่าจะวิ่งขึ้นมาหรือเปล่า ใช่เปล่า นี่ไง มาแล้ว <laughs> โอ้ทำหน้าที่ได้ดีมาก เร็ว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  เร็วดิ เร็ว เร็ว เอาอีกตัวหนึ่งอะ ไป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 ขุดไปขุดอย่าอู้ไปเร็วไป โอ้มึงนี่อู้กันจัง เอ่อ มีข้าวให้เรากินไหมเอานี้ไง เอ่อ มีอะไรไหม ไม่มีแล้วว่ะ ผมต้องการเหล็กเพิ่มนะฮะ มันไม่รู้มันจะได้เหล็กหรือเปล่า ไอตัวพวกเคียนั้นมันก็ไม่ขุดไม่ค่อยได้ drop เหล็กด้วยดิ <laughs> มันก็ไม่ค่อยได้ drop เหล็กเหมือนกันอะช้างนะครับ ได้ช้างมาแล้ว แย่ เอาฉีดใส่วัวไปเลย แล้วก็เอาข้าวมาด้วย เราจะไปปล่อยสามเขากัน สามเขาที่เราต้องการ โอเคไป ไปปล่อย ไปปล่อย ไปปล่อยใส่ในคอกก่อน นี่คอกเรา โอ้โห ออกจะสวยงาม โอเค รอมันไอ้นี่ครับ รอมัน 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 รอมันออกไข่ก่อน ฟัน ไอ้ฟัน ไอ้ฟัน เสือก เสือก โอ้โห เร็วเร็วเร่ง เร่งทำงานเร็ว อย่าอู้สิ เร็วเร็ว ทำเร็วเร็ว เร็ว เออ โอ้ลีลานะพวกมึงเนี่ย เฮ้ย เหล็กว่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มเหล็กในเหมืองกัน เพราะว่าตอนนี้เหล็กเราก็ เดี๋ยว ไอ้เหี้ยเสียง creeper โอ้ creeper ทำพังเลย โอ้ย creeper เอ้ย มึงมาทำพังก็ โอ้ดีแล้วที่เราไม่ตายครับ <laughs> ดี ดีแล้วที่เราไม่ตาย โอเค ขุดฟอสซิลก่อน เย่ โอ้นึกว่าจะต้องตายซะ เดี๋ยวกูเพิ่มเสียงก่อน เผื่อ <laughs> ให้มันได้ยินเสียง creeper ด้วยเมื่อกี้ โอ้โห ไม่ได้ยิน โอ้โห เละเลยมึงทีนี้ อ่า โอเค เอาใส่ ใส่ดินให้มัน เร็ว โอ้โห ลีลาชักช้า ไอ้พวกนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปนอนก่อนดีกว่า นะ เดี๋ยวเราไปนอนก่อน เดี๋ยวเราเสาไปไฟกับ ซอมบี้ เดี๋ยวค่อยเอาไปแล้วกัน เดี๋ยวขอทำข้อไก่ก่อน เอ้ยชื่อโหเดียว เดี๋ยวขอทำข้อไก่ดีๆก่อนแล้วกัน ต้องการเหล็กจำนวนมากเลยนะฮะ ต้องการเหล็กมากมาก มากมากเลยอ่ะ เอ่อ ผมต้องการทำหีบใส่เฉพาะหิน ใส่เฉพาะหิน เฉพาะ แร่อะไรประมาณนี้ อ่าโอเค เอ่อ แร่มา แร่มา โอเคทำตรงนี้แล้วกัน ไม่เป็นไรหรอก ตรงนี้ตรงนี้ข้างบ้าน นี่ อันนี้เอาไว้ใส่แร่นะ แร่นี่ไง อันนี้เอาไว้ใส่หิน อันนี้จะเอาไว้ใส่อะไรก็ใส่ไปด้านบน โอเค มีอะไรก็ยัดยัดไปก่อน <coughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ ไปดูก่อน มันโตยังเอ่ย มันโตยัง เราต้องไปดู เราต้อง <laughs> เราต้องไปดู เฮ้ย ฮัลโหล อ๋อ มันนอน่ารักสัตว์ แอะ โอเคครับ หลังจากนั้นมันก็จะเป็นของเราเลยครับทีนี้ มานี่เร็ว เดี๋ยวมึงชาวล็อกหรือไงเรา ออกไป เฮ้ย มันเป็นไรอ่ะ <laughs> มันเป็น มันเป็นไรวะ นี่มานี่มา มา เร็ว มานี่เร็ว มันไม่ยอมมาครับ มันเป็นไรของมันนะ อะไรแล้ว เอ้า อยากกินเหรอ อยากกินก็กินนะ เอาช่างมันแล้วกัน มันจะเป็นอะไร มันจะเป็นชาวลุงชาวล็อกอะไรก็ช่างมันเถอะ แต่ตอนนี้เชือกกูอยู่ไหน เดี๋ยว เชือกกูอยู่ไหน เอ่อ เชือก เอา เชือก เอา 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 เอาเชือกหายซะงั้น เอา ช่างมัน ไป ขุด เอาไปดูพวกนี้ก่อนแล้วกัน อ่า เสร็จหรือยังเอ่ย โอ้ย ยังไม่เสร็จนี่ โอ้ อะไร อย่าอู้นะ อย่าอู้ พวกนายอะ อย่าอู้กัน เออ เราต้องมาเก็บ เอ่อ รายละเอียดครับ <laughs> งาน งานของพวกมัน เออ เก็บไป ขุดไป ขุดไป เออ ไม่มีการอู้นะ เข้าใจเปล่า เฮ้ย ได้เหล็กด้วยว่ะ อ๋อ ตรงนี้ครับ ฟอสซิล ฟอสซิลเยอะดีเนาะ หาง่ายดี มี mod ไอตัวพวกนี้แล้วแม่ง เป็นอะไรที่ขุด ขุดดินได้ง่ายมาก <laughs> เป็นอะไรที่ขุด ขุด ขุดดินได้ง่ายมาก โอเค เราจะมาหาเหล็กในเหมืองนี้กันนะครับ ซึ่งมีซอมบี้ ซอมบี้ โอเค ก็การทำ เอ่อ เป็นตู้ แล้วเราก็จะทำแบบเป็นไก่ไข่เยอะๆ หลายๆตัวอยู่ในนั้น เอ่อ เราไม่มี ไอ้นี่ไง ท็อต เอ่อ ท็อต เอาไอ้เชี่ย เอ้า เดี๋ยว ท็อตทำไมกลายเป็น เอ่อ เดี๋ยว เราไปเอาท็อตกันครับ ตอนนี้กูขุดเอานี่ไปคราฟก่อน นี่มีไม้ว่ะ โอเค ไป สองอันก็ไป เอ่อ ท็อต ไม้ ไม้อยู่ไหน ไม้อยู่ตรงนี้ โอเค เอาอันนี้มาด้วย เอาไม้มาครับ ครับแม่งเลย โอ้ ท็อตแม่ง โอ้โห อย่างเยอะ เมื่อกี้มันบั๊กมองไม่เห็น โอเค ขุดไป <coughs> เหล็กนี่ต้องการสักชุดหนึ่ง น่าจะได้ น่าจะได้ อ่ะ โอเค ก็ part นี้ผมไม่ ไม่ได้ไอ้นี่นะ ผมไม่ได้มาแบบว่างถึงจะมาเล่น อันนี้ก็มาอัดให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงบ้าง ผมทำคอกใหม่แล้วนะ อะไรประมาณนี้เฉยๆนะฮะ ก็ part นี้ก็อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่ <laughs> น่าจะประมาณ สิบห้า นาทีได้ อ่ะ โอเค อ่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเอา part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ด้วยละกันนะฮะก็โอเคไปละบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะ เออเดี๋ยว part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะสิบสองนาที โอ้โหเหมืองยังใหญ่อ่ะเดี๋ยวผมจะขุดให้ทั้งเหมืองเลยโอเคบ๊ายบายไปละ โอ้โหค้างคาวน้อย สอยยิกยิกยูโฮ